นี่แต่นั่นไปเหรอ
ตอนเที่ยงมาหากัน
ตอนเที่ยงก็มากินข้าวน้ำกันแล้วก็เถียงกันอย่างปะทู่
เสียงออด เสียง เสียงออด ในการเสียงออดไป
เป็นแหละแม่งเมาครับ
ห่อเขามากินน้ำกัน
อย่างปะทู่กันยากกัน
ฝ่าเรียนมาไว้อาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับมาครับมาครับ
เราเลยกับหิวกระเป๋ามานั่งอยู่ด้วยกันน้ำหอม
จะให้สุภโชคได้สูง
กูบอกไรเทียเราอย่าเอาผู้สาวมาของกูบอกไรหลอดเดียว
บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
ฟังเตีย
หาบ่มี
กูมาว่ะผมเคยมาวะ
เอาแต่ผู้หญิงมาของมึง
มีตัวเขามีผู้ใหม่ของเจอแล้วค่อยเอามา
เขามาหอดดีดซิวให้กันมาที่นี่
โอ้ยมา
นอนดีดซิวน้ำกันอยู่
นั่งกินขนมน้ำกันเขา
ตบยังบาด
บ่เคยบีบสิวเด้อ
หอมากินน้ำกัน
เขาอยากมากูยังไม่เห็นมาไหม
เพราะยายพิซิตออกของเท่านั้นนั่งกินเขากันรถ
เกรงใจมวน
ฮะ
มึงมาบอกอ้วนบ่ว่าบอกอ้วนว่ากินใจมึง
บอก กูเกรงใจอีหลีเนี่ยแต่
กูมากันถือบ่อยู่ด้วยเหรอ
กูอยู่แม่กูสิลูก
เฮ้ย
มาอยู่แล้วส่งกูไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ
มึงมา กูอยู่กูสิลูกเดี๋ยวมึงมา
เออ
แบบ
เอาถูมาตอนมันอิ่มแล้วนะ
กูขึ้นไปก็กูมาขัดจังหวะซูอย่างไรไอ้เหี้ย
อะไรที่เป็นของเล่นกู
เออย่าพ่อกินเขาแล้วแม่งขึ้นไปแม่งเขานั่งกินกับสองคนกูไม่อยากเข้าห้องเลย
แม่ง ด่ายากไม่กูเลย
อะไรที่เป็นของเล่นกู
เสียเสียอารมณ์เลยเถอะ
กูมาเข้าห้องเลยกูกูย่อมนางหนาห้องนะอ๋อ
อะไรที่ อะไรที่กูเอาคนไปแล้วว่าหาผู้สาวเขาห้อง
บ่ บอกว่ามันเป็นยังไงผู้สาวมันเลยไม่เฮ็ดหน้ายากเนาะ
เฮ็ดนาบูปูปูอยู่
ย่างนี้
เออมันจบแล้วยังถึงมาบอกฮอด
ไม่หนาหนาคืออึ้งนี่ไม่หนาคืออึ้งเขาต้องพอใจนี่เขาจะได้ไหม
ให้วอให้วอ
โอ้ยอีข้าวต้ม
ให้วอในน้ำสุภโชควะ
โอ้ยบ่
นั่น
สู้สู้มาลองว่าแม่งมีประวัติบ่ละสู้นะ
นั่น
เดี๋ยวกูขาดินเสิร์ฟมาอยู่นี่นะมันกินอะไร
บ่ตั้งดอกชูประวัติ
ว่ากูว่ากิน
อย่ามาสู้สู้บ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยวเว้ย
มึงคือกันกับผู้สาวข้าวต้มมันมาผู้สาวก่อสร้างกัน
กูยังกูยัง
แต่เรื่องอดีตเรื่องอดีตบ่มาบอกดอก
พอแล้ว
กูยังเอาอ้วน
บอกเบื้อง
น้ำแข็งอยู่ไหน
มามึงบ่มีดอกน้ำแข็งมายาย
เจ๊ น้ำแข็งเจ้าเทใส่หมดแล้วบอก
มึงเงินไผใหญ่
เจเจ
ถ้าเจ๊
ตัวเออว่าไปใหญ่ไม่ใหญ่
บอกว่าแล้วก็มามาให้ผมพุงนึงเดี๋ยวผมสีเสิร์ฟให้มันทางนี้
มึงไม่แดกกูอะไรไม่เข้า
มันจังบ่ได้ไปใกล้
ไปใกล้
โอ้ย
แซ่บป่ะเตะแซ่บป่ะ
ครับครับคิวผู้ใดแล้วนี่
รีวิวสิรีวิวสิรีวิวสิ
คิวผู้ใดแล้ว
ว่าอร่อยไหม
บอกอ้วนเออบอกอ้อย
ปลาร้าต่อยนะผมว่า
เอ้ยแมวเป่าวะ
แมวสายยัน
อะ
แมวกูแมวกู
แมวสายยัน
แมวเป่า
หาบอกไปเลยเถอะ
เมียเป่าอย่างว่าเมียเมียเมานี่
แมวอยู่ฝั่งบ้าน
วางในแมวไอ้สายัน
กูบอกจูโจ้บอกซากูเช่าสิ
มา เอาเบียร์นะ
เนาะเบิดเลยตื้อ
เต้ย
<laughs> มึงเก็บกูตาย
เอายาดิเอายาดิ
โอ้ยคือ
เอามาสองขวดเลยนี่นี่นี่เอาเอานี่ไง
เดี๋ยวพอกินพอกินเสด็จกลับบ้านเราเสด็จนี้เหรอ
เปิดปะเปิดไป
เจน้ำแข็งนะเจจักหน่อยนะครับ
ท่านอ้อยครับท่านอ้อยครับ
ปล่อยมึงกูถ่ายนี่
เดี๋ยวเตี้ยกูไม่อยากกูบ่ตีดอกกูบ่ตีดอก
นอนเด้อจะหาไปซื้อไม่อีก
โอ้ยถือไม้บ่เบิดบ่มีเงินแล้ว
เสร็จดอกมือไปจะไปกินกับอัน
เอาเอาดังมาได้เสียวดังมาได้
ลำโบ
สู้เขาด่าใส่มืออื่น
เบ้ย
ดวงจันทร์เหมือนแล้วไปดวงจันทร์นี่มืออื่น
มาไปนั่นกู
เอาเอาเนี่ย
ไปใส่หมอไม่ต้องผู้ชายกู
มาเลย
ว่างว่าง
เฮียนกูเฮียนกูอยู่กับยายบาทอยู่กับ
เอาเอาเอาขวดมันมาให้กู
ผู้ชายเป็นยังกูปะ
ยายบาท
กูมักกูมักกูบอกกูบอกเลยกูมัก
กูบอก
ขวดนี้บ่คันเหมือนอยู่ฮะ
บ่ได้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 กูมักเบิด
เอาไว้
กูมักกูมัก
มึงมาไทยยังกูไว้
กูแพ้
ขาส้มจำขาส้มจำ
กูสิพาเป็นยูทูบเบอร์ได้หน่อย
อยู่บ้านนะคะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนนะครับ ทุกคน
วันนี้เราจะไปเที่ยวบ้านตูมเหนือวางสิ
ไหลไปบ่
วันนี้เรามีพี่จัดครับแล้วก็พี่เป็ดครับ แล้วก็ไก่ไก่อู
ยังของซูนี่
แล้วก็
ดูละ
เต้ยก็ซาร่า
นี่ก็ไทยไทยไทยบ้าน
แล้วก็เจ๊เจ๊ใหญ่แต่จะแก่นี่
อ๋อเธอกูไหลไป
แล้วก็ผมคนหล่อที่สุดนะครับ
ไม่ยังไงเจไม่ยัง อะไรกิ้ง
กินเมียมาอยู่บ่คือบ่มา
เอาส้นแก้วส้นแก้วส้นแก้วนี่
ฮะคือกินเมียมาอยู่บ่ เขาอยู่บ้าน
เออก็สีเมาแหละเนาะ
ฮะ
ไปสักลายนะห้อง
เอาลืมห่อแล้วบ่
เออนี่
ก็อยู่ไปซักอยู่นี่
ไล่งู หัวกระดักที่อยู่เรื่องสักไล่
บอกคือบ่มาหาเฮา
กูจะซัก
ไอเทียม
ไว้นี่ลง เจอผู้ใดคู่นี่
ร้านไหนหามาด้วย
เกือบกู
ไปซักนี่ว่า
ไม่ต้องมา
ไปความกู
นี่เบิ่งไว้ละ
แต่กูที่ทหาร ไปซักเลย
ฮะ
เออเออโอเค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 
เออกูยังไม่คลิปมึงอยู่เลย
โอเค
เก็บ
โอ้ยสักบ่แพงดอกห้าร้อยก็ได้แล้วตัวหนึง
เออเออเออแล้วแต่มึง
สอง
กูสิสักหนุมาน
อัดแมงอยู่
อะไร อะไร ยัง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 
มันมากูสาวด้วยอีหล่ะ
ยัง
เอาไหวไหมเอาไหวไหม
เออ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 
เอาเดี๋ยวมันไหม ไม่เห็น
คลิปมึงสมัยแต่ไอ้มิเมษาเมษา
อ๋อต่อ
อัพแมนจากสิบนาทีชั่วโมง
ในกิ้งในกิ้งอยู่นี่ปอนปอน
หัวหน้ากิ้งมาหรือมั้งหัวหน้ากิ้ง
อยากเมาอย่าลืมบ้านเลขที่ว่ะไอ้สัส
ไหนมันบ่อยาก
แม่งกูร้อน
คนขาดสารอาหารนี่ไม่ได้กิน
ไม่ล่ะลืมเลยกลับอะไรเลย
โอ้ขนาดนิ่งเทซีคิงแหม
บอกว่ามันจะมาเก็บบักต้นนี่นะ
พูดอะไร
อยู่
บ่ซีคิงแหมก็แต่งตัวโว้
จริงไหม
ผมมีสาวอยู่มันมาทำมันมาอู
เดี๋ยววะ
เออมีผู้สาวไป
เออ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 
ปล่อยมันไป
แมน กูไม่ได้นั่นนี่ดีเด้อ
พูดอะไร
เอาตรงๆเลยแต่กูมีสติ
เมาก็อย่าไปคือจังสั่น
พูดอะไร
มึงบ่มีสติ
นั่นแหละ
มึงบ่มีสติ
มีติมีติ
แล้วแม่งบอกค่อยต้นแม่งว่าเป่าหูกูไอ้พ่อขนาดนั้น
ว่า
อัดแม่งเห็นป่ะกับอันมาดิเอาออกไหมลบทีมไหม
มันสิเป็นอหย่าง
ลบทีมไหม
สิเป็นอหย่างอัดไปสิบอเป็นลงเพียงลงเฟซอีกแหละ
ว่ายมึงมาหัวปันมา